กลับเข้าสู่บ้านพระราม 4วาไรตี้ข่าวนะคะ กับช่วงของ IT Today ค่ะ หลังจากที่ซีก็ไปรายงานสดส่งตรงมาจากซานฟรานซิสโกนะคะ เป็นเวลาเกือบ 2 สัปดาห์ด้วยกันนะคะ แต่ว่าที่นี่ยังมีเรื่องราวต่างๆ ที่น่าอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยีเพียบเลยทีเดียว รวมไปถึงหนึ่งในเรื่องที่ตอนนี้คือเพิ่งกลับมาไปงาน Google แต่เรื่องที่ฮอตที่สุดคือเรื่องของนาฬิกาข้อมืออัจฉริยะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำให้ซีตั้งคำถามกับตัวเองเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะคะว่าเฮ้ยทำไมคนเราจะต้องพกจอเยอะขนาดนั้น จอมือถือยังไม่พอจอแท็บเล็ตยังไม่พอต่อไปจะลามมาสู่นาฬิกาข้อมือเรา และอยู่ที่บ้านก็มีจอทีวีแล้วหนึ่งเครื่องและจอทีวีก็จะฉลาดขึ้นนะคะ
อืม
เอาเป็นว่าโลกเราจะเข้าสู่สารพัดจอ แต่ตอนนี้กระแสของ Android Wear มาแล้วก็คือตอนนี้เราใช้โทรศัพท์มือถือ Android กัน
ใช่
Samsung LG หลายยี่ห้อมาก แต่ต่อไปลามมาที่นาฬิกาข้อมือก็จะเป็นนาฬิกาข้อมือ Android Wear แต่
ค่ะ
Apple เขาบอกเขาแพ้ไม่ได้ตลาดนี้กำลังมาแรงมากดังนั้น
อา
เลยรีบไปดึงตัว Tag Heuer มาค่ะ
อืมใช่ค่ะ
ข่าวนี้เดี๋ยวให้แนทเล่าให้ฟังเลยว่า
ได้ค่ะโดย
เป็นยังไงบ้าง
ค่ะซึ่ง Apple นะคะเขาได้จ้าง sales director ของผู้ผลิตนาฬิกาสวิสชื่อดังนะคะเพื่อมาช่วยในการโปรเจกต์ Smart Watch ของบริษัทค่ะที่มีแผนว่าจะเปิดตัวการตุลาคมนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
โดยการย้ายตัวครั้งนี้ของผู้บริหารนาฬิกาดังกล่าวนะคะมาที่ Apple ได้รับการยืนยันมาแล้วค่ะจากหัวหน้าของ LVMH ก็คือ บริษัทที่เป็นเจ้าของ Tag
Heuer อีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะซึ่งรายงานจากแหล่งข่าวนะคะก็ยังกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า Apple นั้นต้องการความเชี่ยวชาญแล้วก็ประสบการณ์ในการผลิตนาฬิกาสวิสค่ะเพื่อยกระดับ Apple iWatch ให้น่าสนใจเหมือนกับ Swiss Made ค่ะ
อืม
โดยการจ้างผู้เชี่ยวชาญครั้งนี้นะคะก็เพื่อเอาไว้สู้ศึกในสังเวียนของ
อุปกรณ์สวมใส่
wearable มา ใช่ค่ะซึ่งมีผู้ท้าชิงอยู่หลายเจ้านะคะ
ค่ะ
ก็ต้องรอดูกันต่อไป
นี่จะบอกนะคะว่างานนี้ที่ไปของ
อืม
Google มานะคะ มีการเปิดตัวนาฬิกาข้อมืออัจฉริยะทั้งหมด 3 ยี่ห้อด้วยกัน ตัวแรกก็คือของ Samsung ที่ชื่อว่า Gear Life นะคะ
ค่ะ
ตัวที่ 2 นี้ก็คือ LG LG นี่เปลี่ยนสายได้ด้วย แต่ว่าฟีเจอร์จะน้อยกว่า
อา
Samsung นิดนึงแต่งานนี้
ค่ะ
LG มาแรงค่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เลือกแปล LG เขาบอกว่า Samsung มีขายอยู่ใน
อืม
คือ Samsung ขายเร็วทำตลาดเร็ว
อ๋อค่ะ
นะคะเขาก็เลยไปเอาของแปลกอย่างทาง LG แต่อีกตัวหนึ่งที่ฮอตสุดๆ คือตัวนี้ Moto 360 นาฬิกาข้อมือจาก
ค่ะ
Motorola เพราะว่าหน้าปัดเป็นกลมๆ ทั้ง 3 ตัวนี้อยู่บนระบบปฏิบัติการ
อืม
Android Wear นะคะ ซึ่งจะซิงก์กับโทรศัพท์มือถือว่าง่ายว่าคุณใช้มือถือ Android อยู่ มันก็จะเด้ง notification บ้าง มีสายเข้าก็เด้งบ้างนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ไม่มีกล้องนะคะ แล้วก็จะทำงานเชื่อมโยงกันได้ดีกว่า
อ๋อ
Samsung Galaxy Gear ที่ขายอยู่ปัจจุบันนี้คือมันดูแบบซิงก์กันอัตโนมัติเลย คือรู้จักกับมือถือเป็นอย่างดีนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแนวตลาดนี้เนี่ยมั่นใจว่าจะสร้างรายได้มหาศาลเหมือนกันถ้า Apple ยังไม่รีบพัฒนาสมาร์ทวอชออกมาตอนนี้จะช้าเกินไปแล้ว
ค่ะ ใช
ดังนั้นเนี่ยความที่
่
Apple เขาขายความพรีเมียม
อือฮะ
เขาขายความแพง
แน่นอน <chuckles>
เขาขายความเหนือชั้น ดังนั้นก็
ค่ะ
การดึงตัว Tag Heuer มาครั้งนี้น่าจับตามองว่าตุลาคมกลางตุลาคมนี้จะเห็นนาฬิกาข้อมืออัจฉริยะของ Apple เป็นอย่างไรนะคะ
ใช่ค่ะ
รอดูกันต่อค่ะ
อ่ะไปอีกเรื่อง
มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องสิว่าสำคัญมากเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยี
ค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยแม้แต่ลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยเทคโนโลยีก็ยังเข้าถึงได้ เด็ก 2 ขวบค่ะเคสนี้ใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ใช้ Siri โปรแกรมในการสั่งเสียงนะถ้าเรากดปุ่ม
อืม
Home ใน iPhone ค้างไว้ตรึดแป๊บนึง
ค่ะ
แล้วมันจะมีเสียง Siri ขึ้นมาว่าจะสั่งงานอะไรนะคะ
ใช่
งานนี้ค่ะเขาช่วยชีวิตแม่เขาด้วยโปรแกรม Siri ค่ะ ไปดูภาพกันสักนิดนึงนะคะ ถึงแม้โปรแกรม Siri นี่หลายคนบอกไม่เห็นจะสมบูรณ์เท่าไหร่แล้วก็ไม่มีภาษาไทยด้วย แต่ช่วยชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งไว้ได้ ผู้หญิงคนนี้อาศัยอยู่ที่มินนิโซตาค่ะ ชื่อว่าลิสนีตันมาพร้อมกับเด็กน้อยวัย2 ขวบที่ชื่อว่าอีฟเป็นลูกสาวเขา
อืม
เธอมีโรคประจำตัวคือชอบหน้ามืด เวลาลุกขึ้นยืนคล้ายๆแบบ
อ๋อ ค่ะ
นั่งนานๆแล้วพอลุกขึ้นยืนปุ๊บจะวูบนะคะสถานการณ์เลวร้ายขึ้นเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดกับตอนที่ผู้หญิงคนนี้เขาอยู่กับลูกเขาอายุ 2 ขวบ
อืม
หนูน้อยอีฟเนี่ยเขาสามารถเรียกตำรวจ 911 นะคะ 911 เนี่ย จากโปรแกรม Siri คือคุณแม่ลิสเคยสอนไว้ว่าหนู ถ้าเกิดว่าเกิดแม่เป็นลมหรือเกิดอะไรฉุกเฉินขึ้นมานะ ให้กดปุ่ม Home ที่ iPhone ค้างไว้ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเด็ก2 ขวบคนนี้นะคะ เรียกตำรวจแล้วก็ส่งหมอมารักษาคุณแม่ได้ทันท่วงทีนะคะ ก็เป็นปรากฏการณ์ Siri ช่วยคุณแม่นะคะของเด็ก 2 ขวบอีกหนึ่งเคสนะคะ หลังจากหลายปีที่ผ่านมานี้ก็เห็น Siri โปรแกรมสั่งงานด้วยเสียง ถ้าใครเคยดูภาพยนตร์เรื่อง Her นะ จะเห็นว่าชีวิตเราอะผูกกับโลกของโปรแกรมต่างๆ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโปรแกรมสั่งด้วยเสียง ปีนี้เนี่ย Google เองเขาก็บอกนะคะว่า คือ Google เขาฉลาดมาก เขาพยายามไปเจาะตลาดแบบว่าหลาย
ค่ะ
ๆ ประเทศ
อืม
ภาษาไทยตอนนี้ก็สั่งด้วยเสียงได้นะคะก็จะทำให้ต่อไปเนี่ยเราสามารถคุยกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเราได้ดีขึ้น
อา ใช่อีกหน่อยจะเหมือนหนังจริงๆนะเรื่อง
นะคะ
Her นะ
ดูชีวิตนี้เราไม่ต้องคุยกันด้วยคนแล้วแล้วเราคุยกับคอมอ่ะ
อะ <chuckles> แล้วก็เป็นแฟนกับคอมพิวเตอร์เหมือนในหนังกันไปนะคะแต่ว่าเรื่องดีๆก็ยังมีกันอยู่ไปกันที่เรื่องของกระเป๋าเดินทางกันบ้างแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าหากหายไปเนี่ยจะตามเจอได้ไหมล่าสุดก็เลยพัฒนาเทคโนโลยีมานะคะสามารถส่ง
ค่ะ
SMS แจ้งพิกัดของกระเป๋าเดินทางของเราได้ค่ะ
อันนี้เจ๋ง ใช่
โดยกระเป๋าเดินทางอัจฉริยะนะคะหรือว่า Smart Luggage ติดตั้งชิป GPS เอาไว้ด้านในค่ะก็คือฝังเอาไว้ในกระเป๋าเลยนะคะสามารถส่งสัญญาณบอกพิกัดเราได้ค่ะว่าตอนนี้กระเป๋าเรา
อยู่ไหน
หลงไปหรือเปล่าหลงไปสายการบินไหนหรือเปล่าแล้วก็
โอ้ เป็นเลยนะ
จะติดต่อขอรับคืนได้หรือเปล่าเคยไหมคะเคยกระเป๋าหาย
คือเวลาเดินทางมันจะใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมตอนที่กระเป๋าไม่มาที่สายพานสักทีอะค่ะ
อื ม
คือจินตนาการอยู่บ่อยครั้งว่า
ค่ะ
ถ้าเรามี GPS ระบุพิกัดกระเป๋าได้จะดีมาก
นะ
แต่ครั้งนี้เขาจริงจังเพราะว่า
จะได้ ค่ะ
บริษัทที่ทำเนี่ยเป็นทาง Airbus
อืม
คือเป็นคนผลิตเครื่องบินรายใหญ่ของโลกเลย แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่เขาไปโชว์นะคะในงาน Paris Air Show กระเป๋าชื่อว่า
ค่ะ
Bag to Go
อืม
ก็จะติดตามดูว่ากระเป๋าอยู่ไหนจ้าได้นะคะผ่านจอสมาร์ทโฟนของเราเห็นไหมทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่เทคโนโลยีไปฝังรอบๆที่เหลือมาโผล่ที่จอเรากันหมดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ไม่เพียงแค่บริษัทนี้นะคะล่าสุดค่ะทาง AT&T ก็เปิดตัวกระเป๋าคล้ายๆกันเลยนะคะโดยเริ่มสาธิตการทำงานของเทคโนโลยีให้เห็นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะเขาฝังชิปตัวนี้นะคะลงในกระเป๋าเดินทางโดยตรงแล้วกรณีที่มันหายค่ะก็จะส่ง SMS มาบอกเจ้าของเลยนะคะว่าตอนนี้กระเป๋าหรือว่าชั้นเนี่ยอยู่ที่ไหนเป้าหมายของมันนะคะก็เพื่อใช้งานร่วมกับระบบ IT ของสนามบินค่ะเพื่อติดต่อสื่อสารกับคนที่ทำหน้าที่ขนส่งได้โดยตรงรวมถึงเตรียมพร้อมส่งไปยังบ้านหรือว่าโรงแรมของผู้โดยสารนะคะซึ่งกระเป๋าใบนี้อยู่ในช่วงต้นของการพัฒนาค่ะยังคงต้องขออนุมัติการใช้งานจากคนที่เกี่ยวข้องก่อนค่ะ
ใช่ค่ะ สนามบินก็ต้องดูไว้นะคะ เพราะว่าเรื่องของการระบุพิกัดกระเป๋าหรือว่าสิ่งของที่เป็นทรัพย์สินของเราเพราะในกระเป๋าเนี่ยก็มีของต่างๆที่เป็นทรัพย์สินเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะคะ
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อระบบหรือนโยบายในแต่ละสายการบินและแต่ละสนามบินเนี่ยให้การยอมรับและนำไปปรับใช้ด้วยนะคะ ไปต่อกันที่ผ้าห่มค่ะ สมัยนี้ความสุขวัดกันได้นะคะคุณแนทค่ะเวลาคุณแนทมีความสุขจะเห็นออกจากหน้าตาเลยใช่ไหม
วัดได้เลยเหรอคะ ใช่ไหมคะแต่ว่าเขาบอกมีคลื่นสมองใช่ไหมที่บอกได้ว่าเรารู้สึกสุขหรือว่ารู้สึกทุกข์
ใช่ วันนี้อยากฝากข่าวเกี่ยวกับเรื่องข่าวไอทีอยากเล่าเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางสักนิดหนึ่งนะคะ
อืม
แต่ว่าผ้าห่มวัดความสุขนี้คนธรรมดาใช้ไม่ได้ต้องนั่ง First Class ของสายการบินนี้เท่านั้นค่ะ
อืม ค่ะ
เราไปดูนะคะ สายการบินแห่งหนึ่งนะคะนำเทคโนโลยีมาช่วยวัดค่าผู้โดยสารว่า happy แค่ไหน เริ่มทดสอบอันนี้เขาใช้ชื่อว่า Happiness Blanket ผ้าห่มวัดความสุขนะคะ สำหรับใครที่เดินทางบนเครื่องบินนะคะเขาจะเอาใยแก้วนำแสงฝังอยู่ในตัวผ้าห่มผืนนี้
อืม ค่ะ
เวอร์วังมาก
อา
ติดเซ็นเซอร์วัดคลื่นสมองเข้าไป
โอ้โฮนี่ต้องโพกหัวอย่างงี้เลยเหรอคะ
ผู้โดยสารต้องสวมสายรัดศีรษะอย่างนี้ด้วยนะคะ พัฒนาขึ้นโดย
ดูจะลำบาก
Mind Play นะคะ คู่กันใช้กับผ้าห่มกับสายรัดศีรษะอย่างนี้
ค่ะ
บอกให้ผ้าห่มเปลี่ยนสีไปตามอารมณ์ของผู้โดยสารตามคลื่นสมองที่วัดนี่เป็นไงคะ
ค่ะ
ห่มผ้าและผ้าแบบเรืองแสงนะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าถ้าเกิดว่าคนที่ห่มอยู่เนี่ยก็รู้สึก relax ผ่อนคลายแล้วเปลี่ยนเป็นสีแดงถ้าเกิดผ้าผู้ห่มอยู่เนี่ยรู้สึกเครียด
ค่ะ
นะคะ แสงไฟนี้จะช่วยพนักงานต้อนรับบนเครื่องรู้ว่าอุ๊ยเครียดแล้วนะจ๊ะเอาน้ำมะขามมาเสิร์ฟนิดนึงการบินไทยหรือว่า
อืม <chuckles> จริงๆเออ
ไม่ใช่นะ เดินเข้าไปสอบถามได้เลยทันทีนะคะ
ค่ะ
นี่ก็จะมาอัปเดตเทคโนโลยีเหล่านี้ให้กับสายการบินได้ชมได้ดูกันด้วยนะคะเผื่อจะเอาไปปรับใช้ได้ผ้าห่มผืนนี้จะใช้สำหรับผู้ใช้เที่ยวบินระหว่างลอนดอนนิวยอร์ก ผู้โดยสารชั้น First Class เท่านั้นที่จะได้ใช้ผลการทดสอบเห็นชัดมากเลยค่ะ
อืม ค่ะ
สังเกตเห็นเลยว่าผู้โดยสารที่เครียด พอลงเครื่องปั๊บหายเครียดค่ะ
อ
ก็จะเป็นืการเปิดระบบความบันเทิง
ม
ให้ผู้โดยสารผ่อนคลายมีความสุขรวมไปถึงการเสิร์ฟอาหารเครื่องดื่มนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยให้เรารู้ใจผู้โดยสารมากขึ้นด้วย
ค่ะ
ผ้าห่มวัดความสุขผืนนี้แหละค่ะ
อา
อย่างกับโดเรมอนเลยนะคะ
ใช่จริงๆเดินไปถามง่ายกว่าไหม
เธอ happy ไหมเหรอ
<laughs> ใช่ก็คือต้องใส่สายรัดขนาดนั้นแล้วก็ต้องโอ้น่าจะลงทุนสูงด้วยเพราะว่าเป็นสายเคเบิลใยแก้วนำแสงเลยนะคะ
ซีว่าก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องของแนวทางการตลาดของสายการบินไงก็จะแบบว่าสร้างความแตกต่างเพื่อสามารถสร้างข่าวได้แต่ว่าก็เป็นการใช้เทคโนโลยีประยุกต์กันเข้าไปนะคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า <chuckles> อา
ถ้าผ้าห่มมาดูบางกว่านี้หรือนุ่มกว่านี้ก็อาจจะ happy ขึ้นค่ะ
ค่ะไปต่ออีกเรื่องดีกว่านะคะตอนนี้มีเรื่องของการใช้ที่นั่งพักฟรีแล้วก็ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เพราะช่วงนี้แหม iPhone แป๊บแบตหมดจะไปหาชาร์จฟรีนี่มันยากจริงๆแต่ว่าล่าสุด
ค่ะ แต่มันจริงนะเจอสายชาร์จแล้วเหมือนเจอตาน้ำนะจะรู้สึกวิ่งเข้าหานะคะปลั๊กไฟค่ะ
อา อา ใช่ค่ะนี่เลยค่ะตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นโซฟาหรือว่าเป็น เครื่องประดิษฐ์ที่ชื่อว่าซูฟาคือยาวสะกดยาวนิดนึงนะคะ SOOFAS ค่ะเป็นม้านั่งพลังงานแสงอาทิตย์นะคะที่จะนำไปตั้งไว้ในสวนสาธารณะสัปดาห์หน้านี้ค่ะนอกจากจะนั่งพักผ่อนแล้วนะคะสามารถเสียบสายชาร์จโทรศัพท์ได้เลยค่ะแล้วก็ต่ออินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะคะสามารถดูข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่นั้นๆค่ะไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิสภาพอากาศคุณภาพอากาศนะคะซึ่งเจ้าตัวโซฟาตัวนี้นะคะออกแบบโดยวิศวกรหญิง3คนค่ะจาก MIT Media Lab ที่ผันตัวเองมาจากธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งหนึ่งในผู้สร้างนั้นบอกกับเราว่าอยากจะสร้างเมืองให้ทันสมัยสำหรับคนยุคใหม่อย่างเราๆค่ะซึ่งหนึ่งในนิสัยของคนสมัยนี้นะคะก็คือการใช้มือถือได้ทุกที่ทุกเวลาแต่ว่าแบตโทรศัพท์มือถือหมดไวกว่าที่คิดค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีด้วยเพราะว่าใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะก็ไม่สิ้นเปลืองด้วยตอนนี้ก็เริ่ม
อืม
ทดลองตั้งแล้วด้วยนะคะที่บอสตัน
เริ่มขยายสาขาค่ะ ตอนแรกก็ไปตั้งตัว2ตัวอยู่ตรงบอส่ตันนะคะ
ตั้งไปแล้ว ใช
แล้วก็เอาไปทดสอบตอนช่วงฤดูหนาว ตอนนี้เนี่ยได้รับการสปอนเซอร์จาก
อืม
Cisco System ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
พอ Cisco ให้ตังเข้ามาเพิ่มเนี่ยก็เลยจะขยายไปอีกหลายที่ อย่างเช่นเมืองซานโฮเซไปแคลิฟอร์เนีย
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปนิวยอร์กนะคะ แหมน่าเสียดายยังไม่ได้ไปตั้งที่ซานฟรานไม่งั้นจะถ่ายมาให้ดู
ดีจังเลยอ่ะ เลยไม่ได้ลอง เนาะจะได้ถ่ายมาให้ดูแต่ดีจังเลยอ่ะอยากได้บ้างบ้านเราขอให้มีเร็วๆนะคะเชื่อว่าถ้ามีคงแบบว่าอาจจะตบตีแย่งกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ขอนั่งหน่อยสิเงี้ย
เพราะว่าขอก่อนนี้เพราะบ้านเราแดดแรงด้วยนะถ้าได้พลังงานแสงอาทิตย์มาน่าจะแบบ
ค่ะ นี่นะไปให้ทางบางมดนะวันนี้ที่พูดเรื่องของบ้านพลังงานแสงอาทิตย์นะคะลองประยุกต์เรื่องของเก้าอี้พลังงานแสงอาทิตย์เพราะว่าจริงๆถ้าเกิดเราลองติดตั้งเข้าไปในระบบบ้านทั้งบ้านเนี่ยเคยคิดค่าใช้จ่ายเหมือนกันว่าเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์ก็จะราคาสูงมากแต่ติดตั้งเป็น่ตัวๆเนี่ยอาจจะราคาลดลงก็ได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทีมที่จะไปแข่งของบางมดด้วยนะคะที่จะไปฝรั่งเศสนะคะรอบนี้ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนแล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของบ้านพระรามสี่วาไรตี้ข่าวนะคะ
สำเร็จ <chuckles> ใช ค่ะ สักครู่เดียวค่ะ